กราบสวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของอาจารย์วิทยาทุกท่านครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องครับ วันนี้อาจารย์วิทยาได้นำเหรียญของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครปีสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่งเขาเรียกว่ารุ่นแม่ไพ่กองทองนะครับรุ่นแม่ไพ่กองทองหรือเขาเรียกติดปากอีกเรื่องหนึ่งคือรุ่นตลกสองนะครับสร้างแต่เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับสร้างในงานศพของแม่ไพ่กองทองนะครับสร้างจำนวนเพียงแค่ห้าร้อยเหรียญแค่เนื้อทองแดงเท่านั้นนะครับ
Okay.
เหรียญรุ่นนี้มีของเก๊ออกมานะครับมีของเก๊ออกมาได้แนบเนียนมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์วิทยาต้องทำคลิปรุ่นนี้เพื่อให้พี่น้องได้ศึกษาได้เหรียญแท้หาเหรียญแท้มาบูชากันนะครับเหรียญแท้ดูอย่างไรดูง่ายๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับจุดพิจารณาดูอย่างไรเดี๋ยวตามอาจารย์วิทยามาเลยครับมาครับพี่น้องครับตามมาเลยครับนะครับใบหน้าของท่านนะฮะมีมิติสูงทีเดียวนะครับเหรียญแท้ครับเหรียญเก๊ๆก็จะไม่ค่อยคมชัดนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะฮะบล็อกแม่พิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับมีลวดลายมีความพริ้วไหวสังเกตดูที่ตัวหนังสือครับมีสังเกตดูที่ตัวหนังสือทุกๆตัวจะมีปลายติ่งมีเขาเรียกว่ามีตัวหนังสือมีเส้นแตกมีแหลมคมนะมีแหลมคมของเก๊ยังทำไม่ค่อยแนบเนียนเท่าไหร่นะฮะจะมีความคมแล้วก็มีแตกเยอะซะส่วนมากนะครับดูดูสังเกตดูความพลิ้วไหวนะครับตัวหนังสือเต็มอิ่มคมชัดนะฮะพื้นผิวนี้ต้องมีมิตินะฮะถ้าเหรียญคมคมชัดๆนี่มีมิติสูงเลยนะครับพูดถึงนะฮะสังเกตดูสังเกตดูนะฮะในขอบเหรียญเห็นไหมครับตรงช่วงในขอบเหรียญเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดูครับช่วงนี้ฮะช่วงนี้ครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อเกินตามร่องเขาเรียกว่าร่องร่องริมในนะเนื้อเกินตามร่องริมในที่ว่าของเก๋ค่อนข้างที่จะทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะของแท้จะเห็นติดนะครับติดคมชัดที่เนื้อตามเส้นนะครับหูนะหูของท่านเนี่ยจะไม่กลมดิกมากนะฮะจะมีความปั๊มเป็นธรรมชาตินะมีความเป็นธรรมชาติขอบขอบข้างหูเห็นไหมฮะจะเป็น จะเป็นคล้ายๆแบบว่าไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่อ่าเป็นธรรมชาติออกมานะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับขอบขอบ ขอบจะมี มีเส้นมีเนื้อตามร่องเป็นขีดเลยเห็นไหมฮะ เหรียญรุ่นเนี้ย และตัวหนังสือนี้โอ้โห แตกคม หัวปลายท่านเนี่ยส่วนมากตัวหนังสือในหลายๆตัวอักษรนี่ แตกคม เป็นพริ้วไหวออก คือช่างแกะออกมาได้เป็นธรรมชาตินะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมีความเรียกว่าเป็นเป็นตัวหนังสือลายไทยนะแกะออกมาก็เลยสวยงาม แบบนี้นะครับ มาชมด้านหลังครับ ด้านหลัง ดูง่ายๆครับสังเกตดูนะครับ จุดจ่ายตังเลยดีกว่าเนาะจุดจ่ายตังเหรียญรุ่นนี้เอาง่ายๆเลยไปกันแบบไวๆเลยนะครับไปกันแบบไวๆเลย ที่ระลึกงานศพคุณแม่ไพ่กองทองปีสองหนึ่งนะพี่น้องครับ เหรียญนี้มีความ มีความมีมิติ วงเดือนนะฮะวงเดือนถ้าเหรียญ สมบูรณ์เนี่ยวงเดือนต้องติดคมชัดเลยนะครับวงเดือนต้องติดคมชัดแบบนี้นะครับ ของเก๊มีวงเดือนเหมือนกันแต่ของเก๊จะไม่คมชัดนะ นะครับเส้นตรงนี้ครับเส้นเราเส้น center ผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะคมคมชัดๆเลยนะครับ คมคมชัดๆเลยนะ นี่ส่องไปปุ๊บ เห็นไหมครับติดคมชัดเลยนะครับ ถึงเป็นเลขสองไทยนะฮะฮะเส้น center แล้วก็แนวนอนนะแนวนอน ตรงเลขสองจนไปถึงเลขหนึ่งนะฮะวงเดือนติดคมชัดนะไม่เบลอนะ ของเก๋เบอร์เบอร์ตื้นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายฝนนะสายฝนเฉียงๆออกมา มีมิติเหรียญรุ่นนี้คือมีมิตินะครับมีมิติ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้จำไว้เลยนะครับรุ่นนี้นะฮะจุดจ่ายตังที่สำคัญที่สุด ที่สำคัญที่สุดสามารถควักตังค์จ่ายได้เลยนะครับ ขอบเหรียญของแม่ไพ่นะจะต้องปริ้น ทุกเหรียญนะของเก๊จะไม่มีของเก๊จะไม่ค่อยไม่มีปิ้นนะ ของแท้นี่ปริ้นเลยนะครับ ช่วง ช่วงด้านขวาด้านหลังนะฮะด้านหลังด้านขวามือเราเนี่ยตรงเนี้ยจะปิ้นเยอะนะช่วงนี้ถึงเหรียญเนี่ยปริ้นออกมาเยอะนะฮะเหรียญแท้นะ ทำให้ปิ้นวางเลยนะครับไม่ปิ้นวางเลยถ้าปิ้นปิ้นเยอะๆแบบเนี้ย นี่แบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วมีเส้นนะฮะ มีเส้นแนวนอนออกไปนะครับแตกออกไปเป็นแนวนอนแบบเนี้ย แล้วขอบปิ้นเยอะๆแบบเนี้ย แท้เลยจ่ายตังค์เลยนะครับ ช่วงนี้เหรียญแท้นะครับ ทุกเหรียญเลย ปื๊ดโค้งมานี่ปื๊ดช่วงนี้ตัดตรงนิดนึงปั๊บนะตัดตรงนิดนึงแล้วหูก็จะตัดตรงแบบเนี้ย หูจะเป็นธรรมชาติมากเลยนะ ดูช่วงคอโอ้โหนี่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 เห็นไหม ช่วงคอมีขี้ปิ้นตรงนี้ นะครับแล้วก็หู หูจะตัดแบบ นะไม่มนกลมนะฮะเพราะถึงจะจะจะเบี้ยวๆ จะตรงๆแล้วก็เป็นแบบธรรมชาติจากบล็อกอะนะครับแบบนี้เลยนะหูแท้ต้องแบบนี้เลยนี่ ขอบขอบเหรียญนี่จะเป็นเขาเรียกว่าขนแมววิ่งสาดแบบนี้เลยนะครับ
Okay.
มาดูขอบตัดกันครับพี่น้องครับ มาดูขอบตัดกันนะครับสำหรับเหรียญแม่ไพ่กองทองนะครับผมไม่กล้าจับผิวนะ ไม่กล้าจับผิวเพราะต้องจับ แค่ช่วงริมๆมีตัวตัด ดูตัวตัดครับ เห็นไหมครับตัดเป็นธรรมชาตินะครับฟันหยาบๆนะฮะฟันหยาบๆนะฮะแบบเป็นธรรมชาติ ไม่เรียบข้างใดข้างหนึ่งนะไม่ไม่เรียบแบบว่าเนียนๆครึ่งหนึ่งข้างใดข้างหนึ่งนะ เพราะว่าตอนตัดแล้วนี้กับตัดฟึบตัดขาดตัดหยาบตัดสุดแบบนี้เลยนะครับ ตัดหยาบตัดสุดแบบนี้เลยนะตัวตัดนะ อ่า ไม่ต้องส่องแบบจุดนะฮะให้เราดูให้เราจำเนี่ยให้เราจำฟันตัดไว้ แท้เลยนะครับแท้เลย ถ้าตัดร้อยตัวตัดแบบอื่นน่ะไม่ต้องไปเล่นนะครับตัวตัดแบบอื่นไม่ต้องไปเล่น หูนะหูจะไม่หูจะไม่กลมมนนะหูจะไม่กลมมน หูแบบนี้เลยนะ นะครับ นี่ ตัวนี้สำคัญนะฮะสำคัญอันดับที่หนึ่ง แล้วก็ตัวตัดนะครับสำคัญอันดับที่สอง ความเป็นธรรมชาติของผิวนะครับเราจะต้อง ดูให้ออกนะ มนมนเบอร์เบอร์ตัวตัดไม่ใช่แบบเนี้ยตัวตัดไม่ใช่แบบนี้วาง วางฮะไม่ต้องเล่นนะครับเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบเนี้ย แล้วก็เล่นขอบแบบนี้จุดจ่ายตังค์คือต้องมีปริ้นนะฮะจุดจ่ายตังค์คือ ปริ้นทุกเหรียญนะครับ เล่นตามอาจารย์ไม่มีพลาดนะเห็นไหมฮะ แล้วตรงนี้ปริ้นเยอะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปริ้นน้อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า มีขี้ปริ้นช่วงนี้นะครับตรงตรงนิดๆแล้วหูก็ ไม่กลมนะหูหูคือด้านข้างด้านขอบไม่กลม ตามนี้ครับแค่นี้ครับ เราเล่น พระแท้ดูพระแท้นะฮะแค่นี้พอนะฮะ เราก็จะได้พระแท้ไปบูชานะครับ อ่ะ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับเหรียญแม่ไพ่ดูง่ายๆครับดูง่ายมากเลย หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมครคือเล่นเล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยาก แล้วก็มีราคาทุกรุ่นเล่นกันทุกรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นเหรียญแม่ไพ่กองทองเป็นเหรียญ หรือตลกเหรียญรุ่นตลกสอง น่าสะสมนะฮะน่าสะสมนะครับ สวยๆก็หลายๆพันเหมือนกันนะรุ่นนี้นะครับสวยๆก็หลายๆพันละ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม คลิปของอาจารย์ Wittaya นะครับสำหรับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับรุ่นไหนที่ ยังไม่ได้เอามาให้ชมเดี๋ยวอาจารย์พยายามจะหามาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับสำหรับ วันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ